หมึกสีดำเนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งมาทางนี้นะ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูวิธีการ เจาะตลับหมึกนะครับผม เจาะตลับหมึก แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นตลับหมึกสีนะครับของ Canon นะครับ ของ Canon ไอ พี สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนตลับหมึกสีนะครับ แล้วก็ ผมก็จะ ไล่หมึกนะครับ ไล่หมึกสีดำนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่านะครับที่ผมปริ้นมาเนี่ยนะครับ สีดำก็จะ ไม่มีแล้วนะครับ สีดำจะไม่ติดนะ นะครับ ส่วนสีอื่นนะครับ สีอื่นก็ก็จะ สีเพี้ยนแล้วนะครับ สีก็จะไม่ตรงแล้วเดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยน ตลับหมึกสีนะครับ เป็น แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ของ Canon นะครับ แปดหนึ่งหนึ่ง คือตลับหมึกสีนะครับ ส่วน แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตลับ แปดหนึ่งศูนย์ นี้ก็จะเป็น สีดำนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไล่หมึกสีดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันก่อนครับผม เสียบปลั๊กเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดครับ แป๊บนึงนะครับผม นี่เราเปิดฝาครับ ตลับหมึกก็จะวิ่งมาอยู่ตรงกลางนะครับผม นะครับ เราก็สามารถที่จะ ต่อตลับต่อตลับหมึกได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะถอดตัวนี้เลยครับ ถอดปลั๊กตลับหมึกนะครับ ก็จะก็จะอยู่ ตลับหมึกก็จะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ นี่ผมก็จะมาไล่นะครับ อุป อุปกรณ์นะครับก็คือนะครับสิง นะครับสิงหลอดฉีดยานะครับ นะครับ นี่เป็นหมึก แคนนอนตัวนี้นะครับ ตัว ไอ พี สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นี้นะครับ ถือว่ามีความ ทนทานมากนะครับ นี่ผมใช้มาสักประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ นะ ถือว่าทนมากนะครับ ดูสภาพข้างในก็ได้ครับนี่นะครับ ตลับหมึกตลับสีนะครับก็เก่ามากเลยนะครับ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่ รุ่นนี้ ก็จะปริ้นได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถที่จะ สแกนได้หรือว่า ถ่ายเอกสารได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการไล่ นะครับไล่ตลับหมึกเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อตลับหมึกนะครับ ดันเข้าไปครับผมดันเข้าไป ดันยกขึ้นนะครับ ดันยกขึ้นนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาไล่ผมก็จะมาเปลี่ยนตลับหมึกสีด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาออกเลยครับผม ดันขึ้นไปครับ เอาออกมาตั้งสองอันเลยนะครับ อันนี้เป็นตลับหมึกขาวดำนะครับ นี่เป็นตลับหมึกสีนะครับมีสามเส้นนะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็จะแกะออกนะครับเพื่อ ใช้ ซิงค์ตัวนี้นะครับ ดัน น้ำหมึกตรงนี้นะครับให้ไหลมาอยู่ที่ ให้ไหลมาเต็มหลอดนะครับผมไหลมาเต็มสายนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่กลับนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ตลับหมึกแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเติมลงใน เติมลงในตลับหมึกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเติม เดี๋ยวผมจะเติมสีดำลงไปนะครับ แกะเลยครับ แกะได้เลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพับนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าลืมปิดฝาก่อนนะครับอย่าลืมปิดฝา นะครับอย่าลืมปิดฝาหมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับเดี๋ยวหมึกมันจะ ย้อยมาทางนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมจะพับไว้ก่อนนะครับ พับไว้นะ พับไว้นะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้จะพับสีไว้นี้จะพับสายไว้นะครับอย่าให้หมึกวิ่ง นะครับอย่าให้หมึกวิ่งไปทางนั้นนะครับผม พับไว้นะครับ ผมจะไล่ เดี๋ยวผมจะเอาสีดำนะครับเติมลงไปในตลับหมึกแปดหนึ่งศูนย์นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเอาหมึกสีดำนะครับใส่ลงไปในนี้หน่อยนะครับ โอเคแค่นะครับผมอันนี้หมึก ทีนี้ผมเติมหมึกสีดำลงไปที่ในตลับหมึกแปดหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะ อ่าเต็มตลับหมึกได้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะไล่อากาศตรงนี้นะครับผม ก็จะไล่อากาศนะครับไล่สีดำลงไปนะครับ ครับเดี๋ยวเราเปิดตรงนี้เลยครับ อ่าดันตามฝั่งเล็กนะครับผมอ่า ขึ้นลูกสูบครับ ดันไปแล้วนะครับผม อันนี้ใส่ตามรูเล็กนะครับผม อ่าก็ไปเลยครับ โอเคนะครับผม ผมก็จะดันนะครับ หมึกตัวดำนี้นะครับผมสีดำนี้นะ ครับอ่าครับดูนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวไล่ตัวนี้ก่อน นะครับดันมาเลยครับผม นะครับเดี๋ยวหมึกจะวิ่ง เดี๋ยวหมึกสีดำเนี่ยนะครับก็จะวิ่งมาทางนี้นะ เมื่อกี้นะครับหมึก วิ่งมาแล้วนะครับผมแล้วผมก็จะใช้ปืนกาวอุดหน่อยนะครับผม เพื่อกันลมเข้าครับ นะครับนี้ใช้ปืนกาว อุดแล้วนะครับเพื่อกันนะครับเป็นฟองอากาศนะครับเดี๋ยวสีมันจะ วิ่งไม่สม่ำเสมอนะครับผมก็เลย กันลมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะแนะนำวิธีการเจาะตลับหมึกนะครับเพื่อเติมสีลงในตลับหมึกนะครับ แล้ว พร้อมทั้งแนะนำวิธีการ ไล่สีนะครับผม เพื่อให้สีนะครับ สายยางไม่เป็นฟองอากาศนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะครับในคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ